เรียกพอกเรียกแขม มึงปวกเพี้ยนเพี้ยน ปวกขึ้นกิน ไม่เป็นไรเนาะเพี้ยนเพี้ยน ได้แวะไปแวะมาก็แวะใหญ่นองเลยเด้อ แวะมาให้กำลังใจยายนงได้เด้อเข้ามาอีกหนึ่งดวงตาแล้วจ้า มาให้กำลังใจยายนงด้วยจ้า หมอใช้ฮอดปีใหม่แล้วสัก ปลาสักครึ่งหนึ่งปลากล้วยครึ่งหนึ่งอันนี้เป็นโซนหนึ่งนี่นะ โซนประมาณ3 ไร่ ไม่เป็นไรเนาะเพี้ยนเพี้ยน ได้แวะไปแวะมาก็แวะใหญ่นองเลยเด้อ ปวกขึ้นกินเพี้ยนเพี้ยนมาเบิ่งหัน ปลวกขึ้นกินจ้า ปีจ้าอีก1 ปี นี่ก็เป็นของน้ำไหล ก็เลยเฮ็ดอ้อยบ่หลาย กระปุกแต่ต้นไม้เฮ็ดสวนป่าปีจ้าอีก1 ปี นี่ก็เป็นของน้ำไหลประมาณ1 โอบ ประมาณ1 โอบนี่ ต้นได้ไงใหญ่สมบูรณ์ขอบคุณที่มาให้กำลังใจยายน้อง ยายน้องขอกราบพักดีจ้าอีก1 ปี นี่ก็เป็นของน้ำไหล ขอบคุณที่มาให้กำลังใจยายน้อง ยายน้องขอกราบพักยายน้องก็บริปลูกละไหวก็ได้เกิดเอาเองเพี้ยนเพี้ยน ต้นหวาย ก็คนถอย ปลวกขึ้นกินเพี้ยนเพี้ยนมาเบิ่งหัน ปลวกขึ้นกินจ้า ไม้สักนี่ก็สิเข้าประมาณ10 ปีแล้ว ยายหนองสิปลูกต้นไม้ต้นไรเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของสวน บ่ให้ทีได้ว่างเปล่า มันเสียอีกอย่างแล้วนะ กิน นั่ง กินเก็บ ทงไม้สัก ป่าอ้อยสวนที่จ้าเคีย มาเลาะเบิงเพี้ยนเพี้ยน เบิงกล้วยห้อยหันเอไอสวัสดีหน่วยงานทุกระบบ บ่ได้มาเลาะเบิ่ง ยายนงสิปลูกต้นไม้ต้นไรเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของสวน บ่ให้ทีได้ว่างเปล่า ตีหัน AI สวัสดีหน่วยงานทุกระบบ บ่ได้มาเลาะเบิ่ง ขอบคุณที่มาให้กำลังใจยายนง ยายนงขอกราบทักป่าอ้อยเพี้ยนบ้าน อันลองต้นไม้อย่างพี่จะคอยที่มันของยายนง จ้า มาดูมาชมกันได้ มาคอนเอาไปไว้เฮ็ดฟืน ขอโทษหลายๆ ยายนงก็มาไลฟ์สดอยู่ข้างพี่ แห้งเคยนั่นจ้าเพีย มันแล้งอยู่ตั้ง 5 ปีก็บ่มีนี่นะ บ่มีว่าสิแห้ง น้ำออกอยู่ตลอดเวลา อีกปีหนึ่ง ก็เพียงแต่เป็นตัวเลข <coughs> กันเฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ก็ ปีกายนี่ กายฮอดจ้า มาดูมาชมกันได้ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีทักทายจ้า ขอบคุณเด้อ ทางนี้ก็มีของน้ำไหลเหมือนกัน ทางนั้นก็เป็นป่าสัก มากๆ เลยจ้า <coughs> พาเลาะเป็นสวน อันนั้นเป็นสวนไม้สัก ได้ก็ได้กินหวาย เกิดเอาเอง จะมาแต่ใดก็มาเกิดเอาเอง อันนี้ต้นอันนั้นเนี่ย ก็งามเก่งเพี้ยนๆ ยายนงปลูกไว้ ชั่วลูกชั่วหลานจ้า ยายนงสิปลูกต้นไม้ต้นไรเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของสวน บ่ให้ทีได้ว่างเปล่า แวะมาให้กำลังใจยายนงได้เด้อ เข้ามาอีกหนึ่งดวงตาแล้วจ้า ไม่เป็นไรเนาะเพี้ยนๆ ได้แวะไปแวะมาก็แวะยายนงได้เด้อ มื้อนี้ก็เสียงฝันปกๆ หั้นก็ลูกชายมาตัดต้นไม้ เพราะว่างาหักก็เลย ยายนงสิปลูกต้นไม้ต้นไรเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของสวน บ่ให้ทีได้ว่างเปล่า ขอบคุณเข้ามา ปลวกขึ้นกินเพี้ยนๆ มาเบิ่งหั้น ปลวกขึ้นกินจ้า ยายนงบ่เฮ็ดอ้อยหลาย เพราะว่าการเฮ็ดอ้อยมันเป็นหนัก หนักสุดๆ จ้า ทางเฮก็มีคลองน้ำไหลเหมือนกัน ทางนั้นก็เป็นป่าสัก ขอบคุณเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชม ปีกายนี่ กายฮอด 3 ไร่เศษๆ ฝั่งนี้เป็นห้องไผบ้าน ของเพื่อนบ้าน อ้อยก็งามงาม เขาไถทุกปีนะ ไถใส่ใหม่ทุกปี ปลวกขึ้นกินเพี้ยนๆ มาเบิ่งหั้น ปลวกขึ้นกินจ้า ขอบคุณเข้ามาอีกปีหนึ่ง ก็เพียงแต่เป็นตัวเลข <coughs> คันเฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ก็มาคอนเอาไปไว้เฮ็ดฟืน แต่ขอโทษหลายๆ ยายนงก็มาไลฟ์สดอยู่ข้างพี้ ก็เกลี้ยงดีๆ ล่ะ บ่ได้ตัดเขี่ยซะนี่เนาะ 3 ไร่เศษๆ ฝั่งนี้เป็นห้องไผบ้าน ของเพื่อนบ้าน อ้อยก็งามงาม เขาไถทุกปีนะ ไถใส่ใหม่ทุกปี ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อนๆ ได้แวะไปแวะมาก็แวะยายนงได้เด้อ กินอันหนัง กินเกล็ด เกล็ดของไม้สัก ปี เพราะว่าเขามีรถไถ ได้ก็ได้กินหวาย เกิดเอาเอง จะมาแต่ใดก็มาเกิดเอาเอง อันนี้ต้นอันนั้นเนี่ย กำแพงเพชรเทิงต้นไม้ ต้นสัก ปลูกทุกอย่าง ต้นนี้สวยงามจัง ต้นนี้สวยงาม คืออีกรูปหนึ่ง บ่มีปัญหาเนาะ เพี้ยนๆ ไม่มีปัญหา ปีใหม่นี้กาบ้านฮอด ต้นนี้สวยงามจัง ต้นนี้สวยงาม คืออีกรูปหนึ่ง มันเสียอีหยังแล้วเนี่ย ก็เลยเฮ็ดอ้อยบ่หลาย ก็ปลูกแต่ต้นไม้เฮ็ดสวนป่า ได้ก็ได้กินหวาย เกิดเอาเอง จะมาแต่ใดก็มาเกิดเอาเอง อันนี้ต้นอันนั้นเนี่ย ยายนองสิปลูกป่า อีกปีหนึ่ง ก็เพียงแต่เป็นตัวเลข <coughs> คันเฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ ก็เลยเฮ็ดอ้อยบ่หลาย ก็ปลูกแต่ต้นไม้เฮ็ดสวนป่า แห้งเคยนั่นจักเทื่อ มันแล้งอยู่ตั้ง 5 ปีก็บ่มีนี่นะ บ่มีว่าสิแห้ง น้ำออกอยู่ตลอดเวลา